สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะมาแกะนะคะ จะมาแกะ ของที่เราสั่งนะคะ เป็นบอนสีเนาะเพื่อนๆเนาะ บอนสีที่เราสั่งนะคะ จากช่องสุภาพร อ่า ยายพร channel นะคะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะบอนสีกัน นะคะ นะแกะบอนสีกันนะคะเพื่อนๆลองมาดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ จากช่องยายพร channel นะคะเนาะลองมาดู ก็เราก็สั่งบอนสีอะไรที่ ของพี่กันตรีไม่มีพี่กันตรีก็จะสั่งนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวตัดเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาดูว่าเป็นไงบ้าง นะพี่กันตรีสั่งมานะคะ ลุ้นลุ้นลุ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวแกะก่อน โอ้แพ็คแน่นมากเลย แน่นมากเลยนะคะ นี่ แน่นมากเลย นี่นะคะเพื่อนๆลองมาดูนะคะเดี๋ยวมาดูว่า มีอะไรบ้างเนาะ เพราะว่าบางอย่างที่สวนพี่กันตรีไม่มีนะคะเราก็สั่งเข้ามา โอ้สวยมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกก่อน สวยงามจริงๆ สวยงามจริงๆนะคะเห็นไหมคะ บอนสีจากช่องยายพร channel นะคะ นะเดี๋ยวมาดูอันแรก นี่อู้เขาบรรจุมา เพื่อนๆลองมาดู เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ตัวแรกเป็นอะไร โอ้ ดูนะคะเพื่อนๆลองมาดูนะ เขาแพ็คดีมากเลยอะ แพ็คดีมากไม่เหี่ยวไม่ช้ำเลย แพ็คดีจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวไหนตัวนี้ อืม แพ็คแน่นเลย แพ็คแน่นเลยนะคะ โอ้ แพ็คเลย มีอะไรกันบ้าง ต้องแพ็คให้ดีนะคะเพื่อนๆเนาะ ถ้าบอนสีถ้าแพ็คไม่ดีแล้วก็จบเลย จบเลยนะคะ โอ้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย หนึ่งต้น เนี่ยนะคะต้นนี้ หนึ่งต้น เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเป็นอะไร นี่นะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆลองมาดู ต้นนี้ ชื่ออะไรเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ แต่ว่าดูแล้วแพ็คออกมาดีมากเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดู นะแพ็คดีมากเลยต้นนี้หนึ่งต้น อ่าต่อมาต้นที่สอง สั่งห้าต้นนะคะเพื่อนๆสั่งห้าต้นได้แถมสองต้นนะคะ โอ้แพ็คดีจริงๆ ต้นนี้เขาบอกปีกกินรีนะคะเนาะต้นนี้ปีกกินรี นี่นะ ค่ะ ปีกกินรีต้นนี้นะคะ อ่ะ สองต้นอ่ะต่อมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สองต้น โอ้แพ็คดีแพ็คดีมากๆเลยนี้สามต้นนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะเพื่อนๆลองมาดู ต้นนี้นะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือน สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ สามต้นอ่าต่อมา ไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ยเพราะพี่กันตรีก็ เดี๋ยวต้องไปดูใหม่ว่าชื่ออะไร นี่ นี่อีกต้นนึง นี่เป็นอะไรเป็นจุลพลหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะต้นนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ สั่งบอนสีนะคะสั่งบอนสีมา อ่าต่อมา นี่อีก รู้อันนี้พระนครนะคะเพื่อนๆพระนครนะคะต้นนี้นะ พระนครนะคะประมาณนี้เลย พระนครมีหนึ่งใบต้นก็สูงนะคะ ห้าต้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไร นี่ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวค่อยไปดูว่าเป็นอะไรนะคะ หก ต้น แปดต้นนะคะ แพ็คดีมากเลยอ่ะ จากช่องยายพร channel นะคะเพื่อนๆเนาะเขาจะไลฟ์สดนะคะ อันนี้อะไร นะ นี่ต้นนึงนะคะ ต้นนี้ใหญ่นะคะเพื่อนๆลองมาดู แพ็คดีมากเลย หกต้นอ่ะ ต่อมาโอ้ อันนี้จะเรียกอะไรล่ะ ต้นต้นนะ ต้นนี้เขาบอกเป็นฮองเฮานะเพื่อนๆต้นนี้ฮองเฮานะคะ เป็นฮองเฮา ร้อนเลยนะคะเพื่อนๆ แกะแกะบอนสีร้อนเลย เป็นฮองเฮานะคะให้เพื่อนๆดูเนาะ แน่ต้นนี้นะคะฮองเฮา นะนี้บอนสีที่พี่กันตรีสั่งมานะคะสภาพดี สภาพดีทุกอย่างเลยจากช่องยายพร channel นะคะเพื่อนๆสั่งมาเจ็ดต้นเนาะ อะไรที่ที่บ้านนี้ไม่มีนะพี่กันตรีก็สั่งนะคะ สะสมไว้ โอ้ สุดยอดเลย เขา แพ็คดีมากเลย แพ็คดีมากเลยเรามาดูนี่นี่เนี่ยเนี่ยนะคะ บอนสี